วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของแมวตัวนี้ครับ Goodcat GT ติดตามมาชมครับ การทรงตัวระบบช่วงล่างทำได้ดีครับ ผมออกมาเข้าโค้งวืดใช้ได้ทีเดียว อัตราเร่งความเร็วระบบทรงตัว กระจังหน้านี่ก็ปรับขึ้นมาใหม่เป็น Active Air Intake ให้กระแสลมไหลเข้าไปแล้วก็ทำดูเหมือนลายเคฟลาดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นมา ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นคนขับอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าแท้ 100% ครับ รถยนต์ Goodcat GT ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับปรุงใหม่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous 117 แรงม้า 250 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุ 57.70 กิโลวัตต์ชั่วโมงแล้วก็ชาร์จเต็มๆ 1 ครั้งเนี่ยตามมาตรฐานของ NEDC วิ่งได้ 460 กิโลเมตร ออกตัวก็ตามสไตล์รถไฟฟ้านะครับ Permanent Magnet Synchronous Motor นี่กดคันเร่งปุ๊บก็ปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดแรงบิดมาตั้งแต่รอบแรกนี่สนองตอบได้ดี เพราะฉะนั้นขับรถแบบนี้ผมเตือนเลยขับรถไฟฟ้าที่มันมีแรงบิดตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมืออย่าละจากพวงมาลัยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ถนนมันเปียก เวลาฝนตก เวลาถนนลื่นเนี่ยต่อให้มี traction อย่าเผลอเลยครับพอกดปุ๊บมันพรวดออกไปอย่างเงี้ยบางทีมันดิ้นนิดๆไอ้จังหวะนิดนึงที่มันดิ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นขับรถแบบนี้เนี่ยรถไฟฟ้าที่แรงบิดมาตั้งแต่รอบแรกจับพวงมาลัยให้มั่นครับแล้วก็ฝึกตกใจพูดแบบนี้จะบอกว่ามันฝึกได้ไงฝึกตกใจตกใจต้องถอนเท้าตกใจต้องถอนเท้ามีตกใจแล้วยิ่งกดอันเนี้ยฝึกแล้วก็จะทำให้เราปลอดภัยขึ้นเมื่อเกิดภาวะคับขันฉุกเฉิน การทรงตัวระบบช่วงล่างทำได้ดีครับผมออกมาเข้าโค้งวืดใช้ได้ทีเดียวอัตราเร่งความเร็วระบบทรงตัวแน่นอนละความนุ่มนวลน่ะมันยังให้ความรู้สึกแบบรถไฟฟ้าหน่อยๆไอ้ความรู้สึกแบบรถไฟฟ้าที่ผมว่าก็คือพอมันมีน้ำหนักแบตเตอรี่เนี่ยมันยังความรู้สึกแบบแม้ว่าจะนุ่มนวลแต่มันยังให้ความรู้สึกพอจังหวะสุดท้ายมันยังกระด้างนิดๆอดไม่ได้ครับขับรถไฟฟ้ามาไม่ว่ายี่ห้อไหนอย่างไรเนี่ยยังอดไม่ได้หรอกครับไอ้ความรู้สึกนิดๆแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่คนที่ประสาทรับความรู้สึกไวๆเร็วๆจริงๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกถึงจังหวะสุดท้ายนี้ก็ได้อันนี้ก็ว่ากันไปเท่าที่พอจับความรู้สึกได้เป็นรถที่ขับสนุกครับแล้วก็ รูปทรงทันสมัยสวยเก๋ ชอบก็ชอบเลย รักก็รักเลย ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ รูปทรงรถแบบนี้ แต่ว่าคนหนุ่มคนสาวสมัยใหม่ส่วนใหญ่จะชอบ รถรูปร่างรูปทรงเก๋ๆทันสมัยแบบนี้นะครับ กลมๆแบบนี้ สมกับชื่อ Good Cat แมวที่แสนดี เอาละตอนนี้ผมก็ขออนุญาตควบเจ้าแมวที่แสนดีตัวนี้อย่างสนุกสนานต่อไปกันแล้วกันนะครับ Good Cat GT จริงๆ ก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของ GWM Great Wall Motor นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เขามาเป็นยี่ห้อกันแล้วกันเป็นแบรนด์ เดิมทีเรารู้จักกันในนาม ORA Good Cat ตอนนี้ก็มาเรียกกันสั้นๆว่า Good Cat GT เป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ 100%สนนราคาที่เขาตั้งขายกันนะฮะ 1,99,000 บาทสำหรับตัว GT ตกแต่งแบบนี้แหละครับ เป็น 2 สีทูโทนเหลืองดำแบบนี้ ระบบไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้น Good Cat ก็ถือว่าเป็นตัวแรก ๆ ที่เข้ามาเล่นกับตลาดเมืองไทย แล้วตัวนี้ก็เป็น Good Cat ที่ผลิตในประเทศไทยจากโรงงานของ GWM เขาที่ระยองครับ ออกมาจากประเทศไทยเราก็เลยเอามาขับกันดู สิ่งต่างๆที่เขาเพิ่มมานะครับ เช่น Wireless Charger จาก 15 วัตต์ก็เป็น 50 วัตต์ แล้วมีระบบไฟ V2L ก็คือจากรถยนต์เนี่ยดึงไปใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ 3,300 วัตต์ กระจังหน้านี่ก็ปรับขึ้นมาใหม่เป็น Active Air Intake ให้กระแสลมไหลเข้าไป แล้วก็ทำดูเหมือนลาย Kevlar ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นมา ไฟทั้งหมดเป็น LED มีระบบช่วยจอดนะครับ ไม่ว่าจะจอดแบบเข้าซอง จอดแบบขนานกับถนน จอดแบบช่องเฉียง มีระบบช่วยจอด มีกล้อง 360 องศารอบคัน รถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ระบบต่างๆ เหล่านี้มาครบครับ การออกแบบตกแต่งก็ยังดูเป็นรถสมัยใหม่ มีเส้นมีสายมีสันขึ้นมาทำให้ดูลู่ลมเฉี่ยวลมดี ขับรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องปรับความรู้สึกใหม่ ปรับ feeling ใหม่ แล้วจะขับมันได้สนุกและปลอดภัย ถ้าไม่เชื่อผม คุณต้องลองเองครับ